ป้าผู้บ่าวเต็มร้านพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อ กับสบายดีสวัสดี FC เพ้อทุกท่านพี่น้องเอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ว้าว ขาย กระดาว่าสิกายกำลังสิเอิ้นน้ำเมื่อกี้เนี่ย บ่เห็น อุ้ยผู้บ่าวก็อายกล้องพี่น้องเอ้ย แม่แก้มบุ๋มกำลังขายเครื่องเนาะตอนนี้เนาะ ก็พอได้ขายพี่น้องเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ขายเครื่องแน่ ไอ้ต้น เห็นปีใดยังซ้ำเก่าบ่เท่าจักเถื่อ เจ้าน่ะเห็นปีใดยังซ้ำเก่าบ่เท่าจักเถื่อ
แม่ก็รอบเมียเก่าว่า
อะไรใด
ยา
ผมขาด สงสัยไม่อยากให้พ่อค้าออกกันลูกค้าออกจากร้านอยู่นี่นะ
ไปแล้วยาที่ท้องขาด ท้องขาดยังมาปอดไว้แล้ว
ขอบใจหลายๆ
เด้อไอ้ทอน
มีคนมาจากเข้ากล้องกับแม่บ้านนี่ <laughs> ขอน้องขอเนาะพี่น้องเนาะ คอยมีเงินเปลี่ยนอยู่ ลำวงกับเสียงดังสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าก็บ่ได้ท่วงจักดีแล้วถอยมาจะหอดไผ่นี่ แล้วมาเปลี่ยนเงินให้เนาะ ถอยๆเข้ามาหน่อยเด้อ <coughs> บ่าวกรุงเทพฮักก็เห็นหน้าพี่น้องเอ้ยฮักก็เห็นใกล้ๆ ฮักก็เห็นใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อุ้ย เฮ้ยฮักก็มาเสียงมันคืออยากแหบแล้ววะ <laughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ค่ะกำลังเอาน้ำนะคะตอนนี้โอ้น้ำเป็นฟองนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แมน
วางได้ดิพี่จะหัวเอาต้องยางขาดใส่ให้ลูกค้าเหียอึ้นเลย
<laughs> กระทงยางตอนนั้นบอกอยู่ว่ามันขาดก้น
คือพอถิ่มวะ
<laughs> แมลงสูแมลงก็ยอง แมลงก็ยองตอนนี้ก็ยองได้
เฮ้ยหาไม่เศร้าเรามาต่อแค่แบบตามสบายจังหวะ
<laughs> อ่า ตอนนี้กำลังขายของอยู่เนาะพี่น้อง ลูกค้าก็เต็มเลยเนาะมาเทื่อเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นวัยรุ่นก็ต้องกินน้ำมีฟองในจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ คนกำลังหลั่งมานำเนาะอาม ครูอามเอ้ยครูอาม มาซื้อซอยเด้อ เออเห็นแล้วเออเลยได้เลยนะ เห็นแล้วก็เออเลยได้เลยนะ <laughs> ขายแล้ว เอิ้นเพิ่นมาซื้อซอยขายเครื่องบ่ว่าซั่น เออหากะมาบ่เออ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  คนก็ขายหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คนเข้ามาขายหลายกว่าเก่าเนาะแรกๆบ่มีพี่น้องตามไปสุดพุ่นแหละ สุดหน้าเฮือนสาวเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเฮือนสาวเอื้อยอยู่ทางหลังนี่เนาะ ร้านนี้มีแต่ผู้สาวผู้บ่าวเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้สาวผู้บ่าวเลยร้านนี้นะ ห้านนี่มีแต่ผู้บ่าวเลยมาหุ้มเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว ผู้บ่าวหุ้มเต็มร้านเลยห้านนี่เนาะ เพิ่นเคยมาส่งปูนส่งหินส่งทรายพี่น้องเพิ่นก็เลยมาแวะซื้อซอยหรือว่ามาแวะเล่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เราไปเต้นหน้าฮ้านเด้อเจ้เอ้ย เพิ่นอายเพิ่นอายได้สิบังกล้องให้
อายยังวะ อายมันอายกล้องบ่คือแล้ว
ลูกชิ้นก็เบิดแล้วก็เสริมใหม่พี่น้องเอ้ย
เอาอันใดๆก็
เสริมไปเรื่อยๆเนาะ ฮ้านนี่มีแต่ผู้บ่าวเด้อพี่น้องเด้อมางานนี้เนี่ยผู้บ่าวเต็มเลยนี่ ว่าแต่ผู้สาวมาขายมาซื้อเนาะมาให้ผู้บ่าวขายให้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่ามีแต่ผู้โสดๆดอกมาอยู่ในนี่ก็ได้ โสดคือผู้ขายนี่แหละ คนก็ หลั่งไหลมานำเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยลิ้นมาสไลเดอร์เต็มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หาคนย่างซอยน้องขอดว่าพี่น้องเอ้ย น้องขอดหาคนย่างซอยเด้อตอนนี้เด้อ ไผก็ได้คันโสดว่าซั่นมาย่างซอยแหน่ว่าซั่น <laughs>
ไปว่างเขายากซอยเด้อ
เออ ไม้ละ10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเงินบาทละไม้ละ10 บาท10 บาทพี่น้อง เป็นเงินกีบก็ไม้ละ5,000 กีบ ลูกชิ้นนี่ก็คือไม้2,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ไม้2,000 กีบนี่เป็นเงินไทยเท่าไหร่5 บาทเนาะ
5 บาท
5 บาทก็บ่อยากฮอดพี่น้องเอ้ย
10 บาท
10 บาทก็ตัวนี้ ย่างต่อพี่น้อง ข้างๆเฮาก็มีร้านมาเสริมเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นขายพวกกัน ผลไม้เนาะแล้วก็ หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังจัดบ่แล้วเพราะว่าเพิ่นหากะมาเนาะ เลย คนบ่ค่อยมีพี่น้องเพราะว่าคนก็ กำลังเขาเจ้ายังบ่ทันมาแหละเนาะแล้วก็ผู้มาก็เข้าในวัดในหยังเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยหัวหน้าเอ้ยเมียเจ้าให้เด้อ
ลูกค้าหายพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามค่ำพี่น้องมาตั้งแต่เว้นไปเลยเนาะ ตอนค่ำนี่ก็แปลว่าลูกค้าก็ยังบ่ได้ลงมาแต่เฮือนแต่ซานพี่น้องเอ้ย
อะไรครับเนี่ย คือว่าดำแท้ คนมันดำ
ใกล้ดอกไผ่ก็เลยขาวเห็นกูตุ่มกูแจเลย มาเถื่อใดน่ะเสียงหายกูเถื่อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นแหบๆแท้ๆบ่ได้กินหยังเลยเนาะ แต่เสียงเป็นแหบๆพี่น้องเอ้ย เอาตำบ่ ได้ หากระตำมาคุงแล้วเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าลูกค้าเพิ่นมาสั่งเมื่อกี้นี่เนาะ ตำกระแซบอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เอาเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อเสียงไปเลยตอนนี้นะ มางานยามใดเลยเสียงไปยามนั้นแบบว่า อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องอากาศมันเย็นแล้วถึงอากาศเย็นยามใดเลยแบบ เสียงเนี่ยแบบเปลี่ยนไปโลดแบบนี้นะ <laughs> เกิดขึ้นตลอดเลยแบบนี้เนาะสบายดีเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย